สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็มีเครื่องมือตัวหนึ่งมาฝากนะครับชื่อว่า Netdata นะครับซึ่ง เป็นเครื่องมือ Open Source นะครับที่ออกแบบมานะครับเพื่อ ตรวจสอบประสิทธิภาพเซิร์ฟเวอร์แบบเรียลไทม์นะครับซึ่ง ตัวนี้ก็สามารถเก็บรวบรวมข้อมูล metric ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้งานของ ซี พี ยู หรือว่าการใช้งานของ Disk การใช้งาน Bandwidth แล้วก็การเข้าชมเว็บไซต์ต่างๆนะครับ ซึ่งก็จะแสดงผลในรูปแบบของกราฟที่เข้าใจค่อนข้างง่ายนะครับ การติดตั้ง Netdata นะครับสามารถทำได้ง่ายๆนะครับด้วยคำสั่งเดียวนะครับแล้วก็ใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีนะครับ โดยไม่ต้องมีการตั้งค่าเพิ่มเติมแต่อย่างใดนะครับ ซึ่งข้อดีก็คือ Netdata นะครับสามารถที่จะตรวจจับความผิดปกติ แล้วก็แจ้งเตือนแบบเรียลไทม์นะครับ ก็จะทำให้เราสามารถตรวจสอบและแก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็วนะครับอันนี้ก็คือ สำหรับผู้ดูแลระบบนะครับของเซิร์ฟเวอร์ควรจะติดตั้งไว้ นะครับอันนี้ก็คือหน้าตาของ Netdata นะครับทางฝั่งขวามือนะครับก็จะมีการ ลงรายละเอียดนะครับว่าจะดูในส่วนของตัวไหนบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Memory Storage Network พวกฮาร์ดแวร์พวก Process ต่างๆนะครับก็สามารถทำได้ นะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นสคริปต์ในการติดตั้งนะครับเป็นสคริปต์สำเร็จรูปนะครับโดยที่เราจะเข้าไปที่เว็บไซต์ proxmox ve script com นะครับ ก็จะทำให้เราได้มาเจอหน้านี้นะครับ ก็ฝั่งซ้ายมือนะครับก็จะมีเมนูให้เราเลือกนะครับว่าเราจะทำงานในโหมดไหนเราจะใช้งานในโหมดไหนของสคริปต์นะครับ ก็จะมี Proxmox วี อี ทู มี Ad Blocker ดี เอ็น เอส หรืออะไรต่างๆนะครับท่านก็ลองเข้าไปดูนะครับแต่ว่าในที่นี้นะครับผมจะพาท่านมา ติดตั้ง Netdata นะครับเราก็มาคลิกที่ Proxmox วี อี ทู นะครับแล้วก็เลื่อนลงไปนะครับอันนี้คือสัญลักษณ์ของ Netdata นะครับเราคลิกเข้าไปเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูทางฝั่ง หน้าหน้าหลักนะครับของตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะชื่อว่า Proxmox วี อี Netdata นะครับ ถ้าเราต้องการที่จะเข้าไปดูเว็บไซต์ก็สามารถคลิกตรงนี้เข้าไปเลยนะครับเพื่อที่จะไปดูรายละเอียดต่างๆนะครับในการที่จะศึกษาเพิ่มเติมนะครับ แต่ในที่นี้นะครับผมจะ เลื่อนลงมาอีกนิดนึงนะครับเพื่อที่จะไปดูว่า ไอ้ตัวนี้นะครับคือคำสั่งนะครับที่ใช้ในการติดตั้ง นะครับโดยที่สคริปต์ในการติดตั้งนะครับจะถูกเก็บอยู่ที่ GitHub นะครับ ในการใช้งานก็คือเราจะคัดลอกเอาคำสั่งบรรทัดนี้นะครับไปวางที่ shell ของ Proxmox นะครับที่ท่านได้ติดตั้งไว้แล้วแล้วก็ต้องการที่จะมอนิเตอร์นะครับ เราก็จะมาคลิกฝั่งนี้กันเลยนะครับ เสร็จแล้วก็เปิด Proxmox ของเราขึ้นมานะครับ อันนี้หน้า Proxmox เราก็ล็อกอินเข้าไปนะครับ แล้วล็อกอินเข้าไปอยู่ตรงนี้ ทีนี้เราก็จะเอาคำสั่งที่เราคัดลอกไว้เมื่อกี้นะครับ มาวางที่ shell นะครับ เลือกวางแล้วก็ enter ไปนะครับ ตัวนี้นะครับจะมี dialog box นะครับขึ้นมาให้เลือกอยู่ไม่กี่อย่างนะครับตัวแรกก็คือเราจะเลือกที่จะ install นะครับ ส่วนอันที่สอง uninstall นะครับ เราจะใช้กรณีที่เราต้องการถอด Netdata ออกนะครับ อันที่ สอง แต่ในที่นี้นะครับเราจะเป็นการติดตั้งนะครับ แล้วก็จะเลือกหัวข้อที่หนึ่งนะครับ เราจะกดแท็บไปนะครับ เสร็จแล้วก็ enter ไป ทีนี้ก็จะมีคำถามขึ้นมาให้ confirm นะครับ ว่าเราจะติดตั้งหรือไม่นะครับ แล้วก็ตอบ yes ไปนะครับ กด Y นะครับจะติดตั้งใน verbose mode นะครับ แล้วก็ตอบ yes ไปนะครับ แล้วก็ enter ไปนะครับ ที่เหลือก็คือรอนะครับ รอให้ตัวสคริปต์จัดการติดตั้งเพื่อที่จะให้แล้วเสร็จนะครับ แล้วก็พร้อมที่จะนำไปใช้งานนะครับ อันนี้ก็ใช้เวลาไม่นานนะครับ ใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับ ก็ถือว่าเป็นเครื่องมือนะครับที่มีประโยชน์นะครับสำหรับผู้ที่เป็นผู้ดูแลเซิร์ฟเวอร์นะครับ เพราะว่าเราสามารถที่จะติดตามปัญหาติดตามของทรัพยากรของเซิร์ฟเวอร์ได้อย่างรวดเร็วนะครับ โอเคนะครับ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อย เห็นไหมครับว่าไม่นานนะครับเรามาดูตรงนี้นะครับ ในการใช้งานก็คือเราจะพิมพ์ตรงนี้ลงไปนะครับ หรือว่าคัดลอกตรงนี้ไปนะครับ ผมก็จะคัดลอกมา แล้วก็ผมจะลองเปิดที่เราได้ติดตั้งไปเมื่อกี้นี้นะครับ เราก็วางนะครับ แล้วก็ enter ไปนะครับ อันนี้ก็มีหน้าตาต้อนรับนะครับของ Netdata นะครับก็จะมีกราฟต่างๆขึ้นมาให้เราได้ดูแบบเรียลไทม์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการอ่านเขียนดิดนะครับเปอร์เซ็นต์ของการใช้ ซี พี ยู นะครับ หรือว่าค่าเฉลี่ยของ Memory นะครับ แล้วก็ Total Network Inbound Outbound นะครับ การใช้งานของ Network นะครับทางฝั่งขวามือนะครับ ก็จะมีให้เราได้เลือกนะครับ ว่าเราจะดูรายละเอียดในโหมดไหนนะครับ ซึ่งก็ถือว่ามีประโยชน์มากนะครับ ท่านก็ลองเอาไปติดตั้งใช้ดูนะครับก็คิดว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับผู้ที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ